ทรงเที่ยวแสวงเพื่อความตรัสรู้ ภิกษุทั้งหลาย เราได้เที่ยวไปแล้วเพื่อแสวงหารสอร่อย คือเครื่องล่อใจสัตว์ของโลก เราได้พบรสอร่อยของโลกนั้นแล้ว รสอร่อยในโลกมีประมาณเท่าใด เราเห็นมันอย่างดีด้วยปัญญาของเราเท่านั้น ภิกษุทั้งหลาย เราได้เที่ยวไปแล้วเพื่อแสวงหาให้พบ โทษคือความร้ายกาจของโลก เราได้พบโทษของโลกนั้นแล้ว โทษในโลกมีเท่าใด เราเห็นมันอย่างดีด้วยปัญญาของเราเท่านั้น ภิกษุทั้งหลาย เราได้เที่ยวไปแล้วเพื่อแสวงหาอุบายเครื่องออกจากโลกของโลก เราได้พบอุบายเครื่องออกจากโลกนั้นแล้ว อุบายเครื่องออกจากโลกมีอยู่เท่าใด เราเห็นมันอย่างดีด้วยปัญญาของเราเท่านั้น ภิกษุทั้งหลาย ตลอดเวลาเพียงไรที่เรายังไม่รู้เท่ารสอร่อยของโลกว่าเป็นรสอร่อย เครื่องล่อใจสัตว์ ไม่รู้จักโทษของโลกโดยความเป็นโทษ ไม่รู้จักอุบายเครื่องออกว่าเป็นอุบายเครื่องออกตามที่เป็นจริง ตลอดเวลาเพียงนั้นแหละ เรายังไม่รู้สึกว่าเป็นผู้ตรัสรู้พร้อมเฉพาะซึ่งอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ในโลก พร้อมทั้งเทวดา มาร พรหม ในหมู่สัตว์ พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ เทวดา พร้อมทั้งมนุษย์ ภิกษุทั้งหลาย เมื่อใดแล เราได้รู้ยิ่งซึ่งรสอร่อยของโลกว่าเป็นรสอร่อย รู้โทษของโลกโดยความเป็นโทษ รู้อุบายเครื่องออกของโลกว่าเป็นอุบายเครื่องออกตามที่เป็นจริง เมื่อนั้นแหละ เรารู้สึกว่าเป็นผู้ตรัสรู้พร้อมเฉพาะซึ่งอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ในโลก พร้อมทั้งเทวดา มาร พรหม หมู่สัตว์ พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ เทวดา พร้อมทั้งมนุษย์ ก็และญาณทัศนะเครื่องรู้เครื่องเห็นเกิดขึ้นแก่เราว่า ความหลุดพ้นของเราไม่กลับกำเริบ ชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย บัดนี้ภพเป็นที่เกิดใหม่ไม่มีอีก ดังนี้